ภาวะเสพติดโซเชียลมีเดีย พฤติกรรม โรค และการป้องกัน สวัสดีครับ ผมครูศิลาจากช่องสร้างภูมิคุ้มกันและทักษะชีวิตโดยดร.ศิลา นักเรียนครับ คลิปนี้นะครับครูศิลาเนี่ยจะมาพูดถึง พฤติกรรมเสพติดโซเชียลมีเดียนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกคน นะ ทุกเพศและทุกวัยด้วยนะครับ พฤติกรรมเสพติดโซเชียลมีเดียเนี่ยนักเรียนมันเป็นภัยเงียบนะครับ ซึ่งครูศิลาเนี่ยจะสรุปให้นักเรียนได้รับชมและรับฟังกันนะครับ นักเรียนครับอาการเสพติดโซเชียลมีเดียเนี่ย เราสามารถที่จะสังเกตพฤติกรรมง่ายๆดังนี้นะครับ ข้อที่1ครับนักเรียนนะ จะติดอยู่กับโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นเวลานานๆ ติดต่อนะครับ เป็นเวลาหลายชั่วโมง นะครับ ข้อที่1นะต่อไปครับข้อที่2นะครับ จิตใจเนี่ยจะจดจ่ออยู่กับ โทรศัพท์มือถือ อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือนี่แหละ หรือหน้าจอแท็บเล็ตตลอดเวลานะ ไม่สนใจการเรียนนะครับ รวมทั้งหน้าที่การงานที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นทางคุณครูมอบหมายนะครับ ทางโรงเรียนมอบหมายหรือแม้กระทั่ง หน้าที่ที่เราจะต้องช่วยเหลือพ่อแม่ อันนี้ก็ไม่สนใจเลย นะครับ 3ครับ จะมีอาการกระวนกระวายใจนะครับ หงุดหงิดนะ ไม่สบายใจเมื่อไม่ได้ เสพสื่อต่างๆเหล่านี้ นะครับ ข้อที่4ครับนักเรียนก็คือไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองเนี่ยให้เข้าถึงโซเชียลมีเดียได้ แม้จะมีความพยายามเพียงใดก็ตาม นะ และข้อที่5ครับข้อสุดท้ายก็คือ เมื่อได้เข้าสู่โลกโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย เขาเนี่ยจะมีความสุขมาก รู้สึกผ่อนคลายนะ ไม่เครียดเนี่ยนะครับ พวกนี้จะมีอาการประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ ต่อไปเราลองมาดูนะครับ โรคที่เกิดจากการ เสพติดโซเชียลมีเดีย นะเสพติดมากเกินไปว่ามันมีอะไรบ้าง ข้อที่1ครับ แน่นอนเลยครับคือโรคอ้วน นะครับ ซึ่งนะ มีสิทธิ์เกิดขึ้น อย่างแน่นอนนะครับ สาเหตุเกิดมาจากอะไรครับ ไม่ยอมทำอะไรนะ อยู่กับการดูโซเชียลมีเดียเนี่ยอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอแท็บเล็ตอย่างต่อเนื่องนะ พวกนี้นะครับเขาจะมีพฤติกรรมอยู่3อย่าง พฤติกรรมนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ นั่งกินและก็นอน นะครับ ยังไงก็อ้วนแน่นอนนะ ข้อที่2ครับ เกิดภาวะซึมเศร้า โรคเครียดนะครับ เนื่องจาก ทำตัวเองเนี่ยให้อยู่กับการหมกมุ่น อยู่กับหน้าจอจนมากเกินไป นะครับมันจะเกิดสภาวะ นะครับเขาเรียกภาวะโรคเครียดได้นะครับและ3ครับ ถ้าเป็นนักเรียนนะครับถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยหรืออยู่ในวัยเรียนเนี่ย ปัญหาสมาธิสั้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ และเมื่อเกิดปัญหาสมาธิสั้นแล้วมันก็จะส่งผลกระทบต่อการเรียน รวมทั้งเกิดความบกพร่องในหน้าที่การงานซึ่งตนเองได้รับ มอบหมายด้วย นะครับนี่คือโรคนะครับที่เกิดขึ้นจากการเสพติดโซเชียลมีเดียทีนี้ มาดูแนวทางการป้องกันนะ แนวทางการป้องกันการเสพติดโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะมี1ครับ ต้องมีความพยายามและแข็งใจ นะในการที่จะควบคุมหรือจำกัดเวลาในการใช้โซเชียลมีเดียให้ลดลงและต่อเนื่อง นะครับต้องจิตใจเข้มแข็งนะครับมีความพยายามด้วยนะ หรือไม่ก็ขอความร่วมมือกับคนรอบข้างนะคนในครอบครัวก็ได้นะครับก็คือ เมื่อตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เนี่ย ก็ขอให้เขาเนี่ยคอยเตือนคอยบอก นะครับ ทีนี้มาดูข้อ2ครับลองหากิจกรรมหรืองานอดิเรกอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันเป็นประโยชน์นะหรือช่วยผ่อนคลายได้ดีกว่า การที่จะ เข้าไปลุ่มหลงกับโซเชียลมีเดียนะครับเช่นอะไรครับการออกกำลังกายการเล่นกีฬาดูหนังฟังเพลงเนี่ยช่วยผ่อนคลายได้หมด นะครับทีนี้ข้อ3ครับข้อสุดท้ายก็คือจัดสรรหรือบริหารเวลาเพื่อความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวและเพื่อนให้มากขึ้น นะครับเพื่อลดการเสพติดโซเชียลมีเดียนั่นเอง นะครับเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะให้นักเรียนเนี่ยลองสำรวจดูนะพฤติกรรมเนี่ยตามที่ครูบอกมาเนี่ย ว่า นักเรียนนั้นมีอาการเข้าข่าย เสพติดโซเชียลมีเดียหรือไม่ นะแล้วก็ลองนะครับลองปฏิบัติตามแนวทางป้องกันดู นะตามที่ครูบอกเนี่ยอย่าปล่อย ให้มันเนิ่นนานเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดโรคไม่พึงประสงค์ตามที่ครูได้กล่าวมา รวมทั้งมันจะเกิด ผลเสีย นะผลกระทบต่อการเรียนและความบกพร่องในงานที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับแต่ครูศิลาเนี่ยก็เชื่อมั่นแหละว่าเมื่อนักเรียนได้ฟังคลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ เชื่อนะครับ ในสิ่งที่ครูบอกเพราะผมเชื่อมั่นในพลังบวกคุณ อย่าลืมนะครับนักเรียน กดติดตาม และกดถูกใจเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียน และอย่าลืมนะครับกดแชร์ให้เพื่อนๆของนักเรียนเนี่ยได้ร่วมรับชมและรับฟังให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาและมารวมพลังนะครับในการสร้างภูมิคุ้มกันและสร้างทักษะชีวิตที่ถูกต้องและเหมาะสมกับครูขอบคุณครับ